รายงานการสอนรูปแบบ on hand ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาถึง 20 สิงหา 2564 รายวิชาที่เรียนในสัปดาห์นี้ วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบเศษส่วน ผู้เรียนทำใบงานได้ถูกต้องผ่านเกณฑ์ร้อยละ 90 ผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหา บอกความหมายของเศษส่วนได้ถูกต้อง วิชาสังคมศึกษา เรียนในเรื่องของศรัทธาสี่ ผู้เรียนทำใบงานได้ถูกต้องและผ่านเกณฑ์ร้อยละ 70 ในใบงานบางข้อผู้เรียนทำไม่ได้ แนวทางแก้ไขเมื่อนักเรียนมาส่งงานครูอธิบายเพิ่มเติม วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ผู้เรียนให้ความสนใจกับใบงานเป็นอย่างมาก ผู้เรียนสามารถทำใบงานได้ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 80 วิชาการงานอาชีพ ผู้เรียนสามารถทำใบงานได้อย่างถูกต้องผ่านเกณฑ์ร้อยละ 80 ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ มักจะทำได้ไม่ถูกต้อง ครูอธิบายเพิ่มเติม สัปดาห์นี้เป็นการทดสอบการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียนชั้นป.4 ควรรู้และบทสนทนา การทดสอบอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ผู้เรียนสามารถออกเสียงได้ถูกต้อง บอกความหมายได้ถูกต้อง ผู้เรียนสามารถผ่านเกณฑ์ทดสอบถึงร้อยละ 70 ครูได้มีการทำคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงอย่างถูกต้อง ส่งเข้าไลน์กลุ่มให้กับนักเรียนทุกคน เพื่อให้นักเรียนเกิดความขยัน และเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนมาส่งงานอย่างสม่ำเสมอ ครูประจำชั้นจึงมีการมอบรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นายภพธรรม ชำนิยัน อำนวยการผลิตโดย นายสันติลักษณ์ รุศรีดา ผู้อำนวยการโรงเรียนเจซีบ้านอินทร์แปลง